ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะแกงให้ดูนะ นี่ตรงนี้งามๆเลย เก็บเลยจ้า เก็บเลยจ้า สวัสดีค่ะ พบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูนะคะ ค่ะ พอดีเมื่อเช้าสาวปูเห็นเห็ดแครงออกที่ขอนยางนะ ก็เลย นี่ กลับมาบ้านมาเอากระติกไปเก็บเห็ดแครงกันนะ พอดีฝนตกให้เห็ดแครงก็เลยบานเก็บง่ายด้วยนะคะ ค่ะ แต่ก่อนจะไปเก็บเห็ด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ ไปค่ะ ตามสาวปูไปเก็บเห็ดกันเลยจ้า นี่ค่ะ ระหว่างเดินไปเก็บเห็ดแครงนะ เจอบอนสีค่ะ สาวน้อยปะแป้งนะ ที่เหลือจากสาวปูขุดวันก่อน นี่ ขึ้นมาใบใหญ่สวยแล้วนะ นี่ก็ด้วยนะคะ เดินผ่านเห็นก็แวะให้ดูนะ เห็นมันสวยๆ ไปค่ะ ไปกันต่อ เดินมาถึงที่เก็บเห็ดแครงแล้วนะคะ นี่นะ ต้นยางลมๆนะ เห็ดแครงมันออกนะ หอบเลยเดินขึ้นมาถึง เหนื่อยเลยนะคะ เดินกว่าจะถึง มดก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แย่งมดเอานะ เห็ดแครงนี่เขาจะเก็บตอนฝนตกนะ วันที่ฝนตกให้ดอกเห็ดมันเปียกๆชื้นๆนิดนะ ไม่งั้นแล้วมันจะเหี่ยว เหลือดอกเล็กนิดเดียวเก็บยากนะคะ นี่มาสายไปนิดเดียว ดอกเริ่มแห้งแล้ว แกงกะทิหรือว่าเอาไปย่างนะ หรอยนะ นู่นตามขอนไปอีกเยอะแยะเลยนะคะ เห็ดแครงที่ขึ้นเองตามธรรมชาติจะกินมีรสชาติดีกว่าเห็ดแครงที่ว่าเขาเพาะขายในตลาดนะคะ ไปค่ะ เก็บกันต่อเลย มันถูกแดดจนว่าแห้งอะนะ ของอร่อยกว่าจะได้กินนะจ๊ะ นี่จ้า ตรงนี้ดอกสวยๆ หล่น นี่ตรงนี้งามๆ เลย เก็บเลยจ้า เก็บเลยจ้า ไปเก็บด้านนู้นกันต่อจ้า ด้านนี้เข้าไปไม่ถึงอะนะ นี่นะคะ มาเก็บกันด้านนี้แหละนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะแกงให้ดูนะ นี่กำลังเริ่มออกเลยนะคะ นี่แบบนี้ ดอกสวยมากเลยตรงนี้ กินของอร่อยต้องใจเย็นๆ นะจ๊ะ มากเลยนะตรงนี้ ดอกงามๆ เก็บเก็บเข็ดเอวแล้วนะ ก้มๆ เยอะมากเลยจ้าวันนี้ นี่แห้งเลยนะ เก็บไปแช่น้ำให้ดอกมันบาน แห้งแล้วเก็บยาก มันจะเหลือดอกนิดเดียว ปกติมันก็ดอกเล็กอยู่แล้วนะ นี่ดอกงาม ต้องดอกใหญ่ๆขนาดนี้นะถึงจะงาม นี่ดอกสวยๆอีกแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ก็ดอกงามๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็ดอกงามๆเลยจ้า รีบเก็บอย่าให้ทันมันแห้งนะ แห้งแล้วเก็บยาก หายใจแรงมากเริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ นี่นะคะผลงาน เห็ดแครงที่สาวปูไปเก็บมาวันนี้ ได้ครึ่งกระติกเลยนะคะ เดี๋ยวจะเทให้ดู ได้เยอะเลยค่ะวันนี้ นี่จ้า ดอกก็งามๆ นะ ได้ถาดใหญ่ถาดยักษ์เลย พอแกงเลยนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ